สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Betflix2U นะครับ วันนี้มารีวิวเกมสล็อตจากค่าย simpleplay ครับผม สำหรับเกมนี้จะมีสล็อตทั้งหมด 3.5 ช่องนะครับ สามารถรางวัลชนะอยู่ที่ 243 รายครับ หากได้สัญลักษณ์เสริมแบบเรียงซ้อนนะครับ ก็จะได้รางวัลใหญ่ครับผม หากได้สัญลักษณ์พิเศษมานะครับ เราก็จะได้การ respin อีกครั้งครับ หากได้ scatter 3 ตัวนะครับ จะมีสิทธิ์ respin ถึง 12 ครั้งครับ หากมีตัวเชื่อมนะครับ ก็สามารถชนะสล็อตได้ง่ายๆเลยครับผม ตัวเชื่อมนะครับ ก็จะค้างไว้นะครับ เพื่อชนะในครั้งต่อไปครับผม ครับเป็นอีกเกมที่น่าเล่นนะครับ เพราะมีรางวัลใหญ่ลงเยอะมากเลยครับ God of Egypt อย่าลืมแอด LINE มาเล่นกับเรานะครับ Betflix2U รอคุณ